ผู้หญิงที่เขาแต่งตัวสวยๆ สะอาดสะอ้านตัวหอมเขาไม่ได้อยากมีผัวอย่างเดียวนะคะ เขาแค่มีความสุข จริงๆแล้วเราอ่ะผ่านจุดที่มีความทุกข์ในเรื่องของความรักมามากพอสมควรจนทุกวันนี้เรารู้สึกว่าการที่เราแต่งตัวสวยๆสะอาดสะอ้านตัวหอมทุกๆวันมันคือความสุขของเรา การที่เราได้ส่องกระจกการที่เราได้ถ่ายรูปการที่เราได้ทำคลิปนั่นแหละมันคือความสุขในชีวิตของเรา อย่ามาตัดสินผู้หญิงที่เขาแต่งตัวสวยๆว่าเขาอยากมีผัวค่ะ เพราะบางครั้งอะค่ะ การมีผัวที่มันไม่ดีอยู่ข้างตัวมันก็ไม่สบายใจมันเป็นบทเรียนเรียนรู้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีเราก็อยู่ได้ แต่ถ้ามีมันต้องดีกว่าอยู่คนเดียวถูกต้องไหม เพราะนั้นอย่าไปตัดสินคนสวยคนตัวหอมคนที่เขาทำตัวแซ่บว่าเขาอยากมีผัวเสมอไปจ้ะบางทีเขามีเงินในบัญชีเยอะแยะแล้วเขาไม่จำเป็นต้องมีผัวก็ได้ ตัดสินใครอะค่ะ ก็ดูกมลสันดานตนเองด้วยว่าทำไมต่ำตมขนาดนั้น คนดีๆเขาจะมานั่งคิดลบนินทาใคร คนดีๆเขาก็เอาเวลามาพัฒนาตนเอง เพราะว่าสมบัติที่ล้ำค่าคือการลุกขึ้นมาพัฒนาตนเองจ้ะนะ และอย่างแรกที่ควรพัฒนาเลย ความคิดจ้ะนะ ไม่ได้แค่มี หัวไว้กั้นหู เข้าใจบ่ <laughs>